ก็ นำมารับประทานนำไปถวายพระนำเป็น ของฝากเพื่อนๆได้นะครับ นี่แหละครับความสุขง่ายๆในสวนบ้านเราครับธรรมชาติธรรมชาติดีๆอร่อยด้วยกันครับ สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ เราไปดูต้นขนุนมาเรียบร้อยนะครับนี่คือผลลัพธ์ผลงานของเราครับ
นี่
ขนุนแสนอร่อยที่เรา
นี่สตรอเบอรี่
แม่เขาแกะไว้เรียบร้อยแล้วก็ นะครับซีลไว้อย่างดีใส่ถุงซีลไว้อย่างดีแล้วก็ แช่ตู้เย็นนะครับรับประทานได้ตลอดเวลาครับ หิวเมื่อไหร่ก็รับประทานได้เลยนะครับ เย็นฉ่ำๆนะครับรสหวานกรอบ นี่แหละขนุนบ้านเรานะครับ ที่เมื่อวานเราไปโคนต้นแล้วก็ไปนับดูว่า มีทั้งหมดลูกใหญ่ๆตอนนี้9ลูกครับ อีกสักเดือนหนึ่งก็ทยอยสุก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 ไปก็นำมารับประทานนำไปถวายพระนำเป็น ของฝากเพื่อนๆได้ นี่แหละครับความสุขง่ายๆในสวนบ้านเราครับธรรมชาติธรรมชาติดีๆอร่อยด้วยกันครับ มาอร่อยอร่อยผลไม้ หวานหวาน อร่อยกรอบชื่นใจกับ เมนู ผลไม้ที่บ้านที่สวน ขนุนบ้านเราครับ ขนุนแสนอร่อยที่เรา
นี่สตรอเบอรี่
แม่เขาแกะไว้เรียบร้อยแล้วก็ นะครับซีลไว้อย่างดีใส่ถุงซีลไว้อย่างดีแล้วก็ แช่ตู้เย็นนะครับรับประทานได้ตลอดเวลาครับ หิวเมื่อไหร่ก็รับประทานได้เลยนะครับ เย็นฉ่ำๆนะครับรสหวานกรอบ นี่แหละขนุนบ้านเรานะครับ ที่เมื่อวานเราไปโคนต้นแล้วก็ไปนับดูว่า มีทั้งหมดลูกใหญ่ๆตอนนี้9ลูกครับ อีกสักเดือนหนึ่งก็ทยอยสุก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 ไปก็นำมารับประทานนำไปถวายพระนำเป็น ของฝากเพื่อนๆได้นะครับ นี่แหละครับความสุขง่ายๆในสวนบ้านเราครับธรรมชาติธรรมชาติดีๆ